ค่ะ สบาย FC ยามแลงเด้อ มื้อนี้น้องโดล้าก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดคือเก่า เดี๋ยวน้องโดล้าก็บ่มีหยังหลาย มันก็เก็บเกลือไก่หยัง ก็สิพาไปเบิ่งผักที่น้องโดล้าปลูกเนาะ น้องโดล้าก็ได้เอามากินแล้ว ตัวใหญ่อยู่นะ เอามากินแล้ว เดี๋ยวยังตัวน้อยมันไป
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นสิเฮ็ดเมนูหยัง
ต้มหอยหอมที่เฮา
หอยหอมเอามาแต่ไส
เฮาเอามาซื้อแต่ผู้ใดทางไปบ้านนาพุ้นแหละ นาจารย์พุ้นแหละ เฮาซื้อซอยน้องๆ พุ้นเนาะ
ตามมาบ้านนี่เลยเนาะ
นี่ก็สวนผักเฮาเนาะ เอาไปกินแล้วตัวใหญ่นะ อันนี้ก็ตัวเฮาปลูกใหม่ กำลังใหญ่เลย ตัวนี้จะเป็นผักกาดซ้ายนะทุกคน อันนี้จะเป็นผักกาดซ้าย มันจะนานใหญ่ นานใหญ่อะดีอันนี้นะ น้องโดล้าก็ปลูกพร้อมผักสลัดนี่แหละ แต่ว่าผักสลัดมันใหญ่ก่อนแล้ว อันนี้ยังไม่ใหญ่เลย ตัวกระตุกนะแก ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆ แต่ว่ามันใหญ่กว่าอันตัวที่อยู่ในโฟมอีกซ้ำไหม บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง แต่ว่ามันถึกแดดนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ใหญ่กว่าตัวที่แบบ ที่ว่าจะได้ว่าตัวใส่โฟมยังบ่ใหญ่เท่าตัวใส่ตุก <laughs> อันนี้ก็เฮ็ดทดลองเบิ่งซื่อๆ ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งในสวนของเราต่อ นี่ก็ไม่ได้ใส่ไฟเนาะ เลยมาเลาะตามสวนให้เบิ่ง อันนี้ก็ผักมะระ กำลังเป็นลูกเลย ยังน้อยๆ อยู่ มอนเฮาก็คือสิหักนี่แหละ ใบมันดกโพด
หางมันดก
นี่ มาเพิ่งเฮากะ กำลังใหญ่เลยแหละ แต่บ่ฮู้ว่าอาจารย์เฮาสิมากินน้ำหรือบ่ดนแล้วที่เพิ่นบ่ได้มาเยี่ยมมายามเฮา เพิ่นก็น่าจะคา
แล้วเพิ่นบ่ยากแล้ว
เวียกคางานของเพิ่นเนาะอันนี้ก็คือ พวงนึงเป็นสามหมากก็มีสองหมากสามหมาก นี่ดุนแล้วได้กินกะอันนี้ก็กำลังใหญ่เลยถ้าไปตำก็ได้ อันนี้ก็เป็น กบมะเดื่อ กบมะเดื่อหรือว่ากบมะละวาก็บ่ฮู้ ก็ว่าไป
เดือ
น่าจะกบมะเดื่อ
แมงอันนี้มันมากินผ้าห่มนี่ เหียนเบิด ผ้าห่ม
ลูกมะแข้งเฮาก็หลายหลาย
นี่จะเป็นหอมบัวละพา
ยอดผักปังที่เขาปลูกไว้
พอได้เด็ดกินอยู่ กกมะเขือพวง อันนี้จะ
ต้นทุเรียน บ่โดนก็มับดอกคือตอนนั้นแหละเขาเป็นกกใหญ่แล้วก็ยังตาย
กา นี่ผักแพรวใส่ซั่วไก่พี่น้องผักแพรว
อันนั้นเป็นเม็ดของ มะทุเรียน สายพันธุ์ชะนีนะคะชะนีหรือว่าชะนีบ่หรือว่าชะนี
แม่เฒ่าซื้อมา แม่เฒ่าซื้อมา
ชะนี
คนแบ่งมาให้กินก็เลยกาลองเบิ่ง
จักเอาสายพันธุ์หยังก็บ่ฮู้เพราะว่าแม่เฒ่าซื้อมาก็เละแล้ว
แต่ว่าเม็ดมันสิใหญ่ดอก มันเละมันบกกรอบๆนุ่มในมันยังดอก
มีแต่เละ
แต่ว่าได้กินมันก็ยากพอมีแฮง
อืม
รถบรรทุกที่เขาเจ้าขนส่ง
บ่แม่น บ่แม่นบงกินเฮา
กายก็ยังมีแห้งแล้วรถแก่ทุเรียน นี่นะบ้งกินแล้วอันนี้ฮะ บ้งกินแมงกัด
ว้า ก็เดี๋ยวเราจะไปค้างหม้อน้ำเฮ็ดอยู่กับกินเฮาเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำแล้ว ค่ำนี่ก็6 โมงแล้วนะ6 โมงสิเข้า7 โมงแล้วแต่ว่ามันยังแจ้งอยู่
ถามเบิ้งพี่น้องทาง FC เพิ่นได้หยังกินแลงถามเบิ่งหนู
อ่า ฝั่ง <laughs> FC ทางฝั่งไทยมีหยังกินแล้วบ่ตอนแลงเนี่ยกินหยังแน่
ได้หยังกิน
เม้นมาบอกน้องโดราแหน่เด้อ
ได้หยังกินน้องโดล่านั่นนี่แหละพี่น้องบ่แม่นบ่อยากให้เว้าเว้าบ่ถูก เว้าบ่ได้จักเป็นอะไรสิได้หายาสมองไว้ก็บ่จัก เว้ายังบ่ได้เลยนี่ ยังคล่องๆคาๆ สงสัยลืม นี่เด้เอาละไหมอาหารนี่จะบ่ได้กินหอย
บ่ค่อยเอาลีแล้วพ่อเบิ่ง
เอาบังหนู เอาจับได้แล้วได้กินจับบ่ได้แล้วบ่ได้กิน อันเด้ บ่ได้กิน
ได้หนาเขาก็ได้ดิ
แล้ว เอาจับเบิ้งเอาจับเบิ้งเอาได้ตัวใดได้กินตัวนั้น
เอาข้าวมาเกลือมาแล้ว
บ่แล้วให้จับเอานะเกลือละ <laughs> ได้ตัวใดแล้วได้กิน
จริงเนาะ
<laughs>
นี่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 
เออเอาตัวน้อยนี่สิจักบู <laughs> กะละเอาเข้ามาเกลือกระจับบ่ได้ดอก
ไอ้ยะ
ลูกฮะ นี่ทุกคนบรรยากาศอยู่ที่บ้านของเฮาเด้อก็เป็นธรรมชาติฝนตกใหม่ ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวอุ้มซุ่มอยู่ก็คือกันกับคนเนาะพี่น้อง คนเฮาก็คันได้ว่าได้ใช้ปุ๋ยใช้อิหยังได้กินดีอยู่ดีก็ อุดมสมบูรณ์คือกันกับต้นไม้ ธรรมชาติล้วนๆบ้านของเฮาก็จะมีเดินเตะโต๊ะให้กับเจ้ามาเตะโต๊ะลิ้นยามแรงทุกมื้อเลยพี่น้อง นี่ในระหว่างเฮาที่รอโดล่าค้างหม้อลวกหอยเฮาก็สิมาเบิ่งเครื่องปลูกของฝังของเฮาเนาะทุกคน นี่อันนี้จะเป็นต้นนั่น ชมพู่ที่แม่โดล่าซื้อเบี้ยหนึ่งละ120,000 กีบจะเป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็ ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิเป็นชื่อเท่าไหร่120,000เบี้ย ชมพู่ซื้อไว้ให้ลูกๆหลานๆได้กิน อันนี้ก็ จะเป็นเบี้ยมังมี่หนัง ที่เพิ่นเอามาขายนั่นแหละอันนี้ก็120,000คือกันพี่น้อง นี่ต้นนี้ก็จะเป็นมากลิ้นจี้ ราคาคือกันเลยเด้อ120,000 กีบ แต่ว่า มีต้นหนึ่งที่ว่า เป็นมากเงาะแต่ว่าสิรอดหรือบ่รอดเขาก็ยังบ่ฮู้เนาะไปเบิ่ง ใบมันหล่นเบิดเลย อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยมะเงาะเฮาคิดว่าสิรอดหรือบ่รอดคือว่ามันบ่มีใบจักใบยังเหลือแต่ใบเดียวเท่านั้นพี่น้อง ตอนนี้ย่านมันบ่รอดเดี๋ยวนี้ ถ้าว่ามันบ่รอดเฮาก็สิได้เอาต้นไม้ตัวอื่นที่มาใส่ หมากลำไยก็เจ้าเป็นดกดกหมากลำไย อันนี้ก็จะเป็นหมากม่วงแอปเปิลเฮาก็ยังอยากจะได้คือกันแต่ยังบ่ได้ ติดต่อน้องโดล่ามาว่าสมควรรีวิวเครื่องตัวใดผู้ใดที่มีสินค้ากะ โอ้ย support น้องโดล่าพอได้มีขนมได้เด้อทุกๆคน
พอมีค่าน้ำมันรถว่าซะซะ
ค่าน้ำมันลดละกะสีได้พอมีแห้งกำลังใจเด้อพี่น้อง ติดต่อเพิ่นได้เลยเด้อพี่น้องเด้อมีสินค้าตัวใดก็ได้ ให้น้องโดล่าขอ ช่วยขายนำเด้อพอได้ขนมข้าวต้ม เดี๋ยวอีกเดือนหน้าก็สิเป็นวันเกิดน้องสัตว์กายแล้ววันที่2ทุกคน
หรือว่ามียาจ่อยก็สามารถถามให้น้องร้านกินได้เด้อ
<laughs> ลองเบิ่ง ตอนนี้คิดว่าอยากจะให้น้องโดล่าเพิ่นว่าอยากโฆษณามีสินค้าไผมีสินค้ากะแนะนำทักเข้ามาเด้อทักเข้ามาทักเข้ามาอยากให้น้องโดล่าพอได้อุดหนุนจุนเจือพอได้ค่าน้ำมันรถน้ำมันเรือพอสิได้ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น อันนี้นี่เดี๋ยวเฮาบ่มีสินค้าเพิ่มเติมเล็กน้อยมันก็สิบ่พออันอยู่อันกินพี่น้องเอ้ยช่วยชุกยูเด็กน้อยตาดำๆบ้านนอกบ้านนาเด้อ
หัวงอกมาเด้อทุกคนสงสารนะสิเฒ่าข้างบ้านเลย
สงสารเด้อฮักแพงเอาน้องโดล่าหลายๆเด้อทุกคน
วิตามินมัน บ่เข้าถึงอะนะผมก็เลยงอก
ช่วยเป็นกำลังใจด้วย
มื้อนี้เกิบก็บ่มีให้ใส่แล้ว
เกิดแม่นี่แหละไปขุดดินว่านนี้พี่น้องเอ้ยเอาขุดดินเข้าเฮือน ขุดไปขุดมาก็เลยโอ้ยได้แลนฮับเงินที่เพิ่นจ้างก็เลยว่าคาดซ้ำเกิบก็ได้บุญวาสนาพี่น้องเอ้ยก็เลยได้ไปซื้อคู่ใหม่ยังได้ใช่ คาดซ้ำวานนี้ อย่าไปเฮ็ดของอีแม่แม่สิซากเอาเชือกตัวไม้มันแย่ใส่มัดเกใส่ไปหากินได้ไหน
แม่เจ้าไปใส่แล้วมื้อนี้
บ่แลบ่แย่ก็ได้
เอ้า
เอาเชือกคล้องเอา
ไปใส่
แล้วเด็กคู่มันก็อยู่ทางนั้นเด้เอาไว้เอาอีแม่ขุดดิน
โอ้ขี้ดิน เอ้ยมันไปลักเอาขี้ดินเขาเจ้ามานี่เขาเจ้าเฮ็ดเฮือนแบบลักเอามา
ขุดดินขุดดินพี่น้องเอ้ยรับจ้างหาเงินนี่แหละ
เอาขี้ดินเขาเจ้ามานำ
เดี๋ยวแม่เสียไว้เอาเชือกมัดไว้ไปหาอยู่หากินพี่น้อง
เอาหอยลงผมบ่พดเลย
อ้าวมันก็ธรรมดาแล้ว
งัวเฮาก็บ่มีเลยทุกคนมันตายแล้วงัวเฮา
ทุกคนตอนนี้เฮาบ่มีหยังเลยมีแต่รอยยิ้มอย่างเดียว
บ่มีหยัง
<laughs> คือสู้ต่อไป
มีแต่ไก่
ไร่นาเฮาก็บ่มีงัวควายเฮาก็บ่มี ดินไร่ดินสวนก็บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่ หาเฮ็ดคลิปไปวันๆบางเดือนก็ได้บางเดือนก็บ่ได้
แต่ว่า ตอนนี้คลิปไปวันๆนั้น ค่าใช้จ่ายมันคุ้มค่าอยู่บ่ <laughs> อยากไปทางใดก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาคักๆในเดือนนี้ล่าสุดนี่สิเงินบ่เข้าพี่น้อง บอกจริง ๆ ตรงๆ <laughs> เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ถึงเงินเกณฑ์ของเพิ่นเนาะแบบว่าเพิ่นถึง100เหรียญแล้วเพิ่นสิเข้า120แม่นบ่
100
100แล้วจังสิมีเงินเข้า แต่เฮาเฮ็ดบ่ถึง100พี่น้อง ล่าสุดว่าเฮาเฮ็ดได้เท่าใด
50
<laughs> โอ้ยทุกคน
50หรือว่า60 70แบบนี้บ่ฮอด 100
60 70 เหรียญถือว่าเฮาบ่ขึ้นเหรียญย้อนหยังพี่น้องย้อน FC บ่เข้าเบิ่งเฮาแล้วตอนนี้
ถือเข้ากับโฆษณาแบบมันยาวเกินไปเนาะ
แต่บางคลิปก็บ่มีโฆษณาแม่เข้าเบิ่งแล้ว แม่เข้าเบิ่งทุกคลิป
มันเป็น โฆษณาเป็นเพลงอินดอกอินเดียน้องโลล่าก็ยังบ่อยากฟัง
เพราะว่ามันยาวเกินไป
ทุกคนนะเนาะ แบบมันเป็น 27 นาทีก็มี 30 นาทีก็มี ก็เข้าใจ
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ก็เมื่อยกับการทำคลิปอยู่ แต่ก็ยังสิสู้ต่อไปเพื่อการอยู่รอด แนวใดก็ขอกำลังใจนำพี่น้องทุกคน ทางชาวฝั่งไทยและก็ชาวประเทศลาวนำกันนี่แหละ ถ้าว่ามีสินค้าอีหยังแม่นไผได้เข้ามาพบเห็นช่องน้องโดล่ากะ มีสินค้าตัวใดที่ให้พ่อให้น้อง พอได้ข้าวต้มขนมก็ทักทายกันเข้ามาได้เด้อ พอได้สิได้มีกำลังใจเดินหน้าต่อไปสู้ๆ
ที่เฮาก็ถ่ายหอยเฮาสุก เฮาก็จะไปตำแจ่วกันต่อ แล้วก็กินข้าวกินน้ำนอน บ่มีหยังหลายเนาะ อันนี้เฮาก็ขังไว้เลย ขังไว้มื้อหนึ่งสองมื้อ เป็นได้บางทีถ้าบ่ขังนี่มันก็อาจจะคันคอได้ เพราะว่าอย่ามันกินไปตก
แต่ว่าช่วงนี้แม่ก็รับจ้างก่อสร้าง ก็รับจ้างก่อสร้างก็สิเป็นเฮือนแม่เฒ่า สิเป็นเฮือนน้องสาวก็พอได้มาเฮ็ดเกลือแป้งนัว ก็เพิ่นจ้างเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้ว่าจ้างกระดักกระด้อเพียงดอก เฮาก็ว่าเออเฮ็ดมันใกล้เฮือนว่าซั่นซะ มื้อใดที่แม่พ่อเฮ็ดงานหนักแม่ลงไปซอย บางทีมื้อใดก็งานเบาแม่ก็พาน้องโดล่าไปเฮ็ดเลาะเฮ็ดคลิป กลับมาก็มาซอยพ่อคือเก่า พี่น้อง น้องสัตว์กาเพิ่นก็ได้เรียนจบไปแล้วเด้อ แต่ว่าเพิ่นก็ตอนนี้แม่โดล่าก็ให้เพิ่นไปเรียนเพิ่ม เทอมหนึ่ง เดือนหนึ่ง 300,000 กีบ ประมาณ 500 บาท 500 บาทต่อเดือน เพราะว่าเพิ่นเรียนหนังสือบ่เก่งพี่น้องเอ้ย อ่านหนังสือบ่อยากได้
น้องโดล่าก็บ่เก่งคือกัน แต่ว่า
เดี๋ยวกลัวเพิ่นสิขึ้นห้อง ม. อีกปีหน้า ย่านเพิ่นได้ขึ้นห้อง ม.1 แล้วย่านเพิ่นอ่านหนังสือบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิไปเร่ร่อนแบบสิบ่เข้าโฮงฮ่ำโฮงเฮียน เดี๋ยวเพิ่นสิอายเพื่อน ก็เลยว่าเออ ให้เพิ่นไปเฮียนเพิ่มแต่นี่จนเท่าเดือน 9 วันที่ 1 ก็สิได้เข้าโรงเรียนเป็นปกติ เฮาก็เลยให้น้องไปเฮียน
แล้วก็กลับมาเฮียนเพิ่มต่อ
เฮียนจบก็มาเฮียนเพิ่มอีก
โอ้ กลิ่นหอมขนาดเลย
คักๆแท้กะใบขี้หูดนำ มีใบขี้หูด
ได้แล้วสิ
ใบหัวสีไค เออ
เนาะ
ได้แล้วบ่ มันพดแล้วล่ะวะ
ฮะ
พดแล้วติ
พดแล้ว
พดแล้วก็ปรุงลง
ดีบางอันก็ออกแล้ว
เออ ปรุงลงแล้วตักใส่กระซามขึ้นไปไว้ แล้วก็ตำแจ่วพี่น้อง เออ เฮ็ดข้างแน่เด้อ เฮ็ดข้างแน่ เอาไข่ดอกหอยล้างเอาก็ได้
ขออนุญาตค่ะทุกคน
โอ้ย อย่าไปปี้มันกระโดดเลย อุ้ย
<laughs> เกิดซื้อมาใหม่ ถืกแดดฮุดเข้าฮุดเข้านุใส่เข้าบ่ได้
ตีนน้องโดล่าพันยาวบัดนี้พี่น้องขอโทษเด้อค่ะที่ว่าใช้คำว่าจาว่าตีน พี่น้อง
แต่ว่ามันใส่บ่ได้ล่ะ มันถืกแดดอะนะ
ถืกแดดแล้วมันฮุดเขา
รับมาใส่
ล่าสุดว่าไปหาซื้อเกิบอยู่ใส่นี่บ่ได้เด้อพี่น้อง โดล่าเพิ่นใส่เกิบเบอร์ 10 41 ถ้าจะเป็น
43
บ่ฮอด 43 ใหญ่โพด
43 42
42 ที่จะว่าเป็นเกิบบามีส้นมีอย่างละ 42 แล้วโอเค เกิบแพ้เกิบอย่างก็ 42 แต่ว่า 43 ก็เกินไปลูกเอ้ยกันบ่นั่นสิเกือบฮอด 50 เซนแล้วบ่
เกิบย่องให้กระติกใส่บ่ได้ก็พุงใส่ ส้นสูงนะบางเทื่อกับหลุดล้มก็มี
เออ
ว่าเขาก็อยากงามคือเขาเจ้านะมัน
อยากงาม อยากงามก็ต้องลดหุ่นอาตีนนั่นละย่ามันตีนมันนะ
เดี๋ยวนี้น่าจะใส่ส้น
ฉันละเอาวงเดือนให้พ่อปาดออกให้หรือเอาหินเจียเจียออก
เบิดแล้วบ่น้อ
ไปซื้อเกิบอยู่ยมราชแม่นทุกไปซื้อส่งกับแม่นทั่วทุกอยู่ยมราชพี่น้องบ่มีตัวใดตรงกับของเพิ่นเลย
ไปซื้อเกิบส้นสูงมันตอนสิไปดองเขาเจ้าหาเลาะเท่เลาะว่าไปชั่วโมง
ไปเอาขึ้นไปเอาจองปลาอยู่วันนี้
หอมมาก
นี่หอยหอม มา ไปตำแจวย่ามันน้ำมันย่ามันเอากับผมไม่ไหนบ่โอ้ยลวกเข้าไปสูดบาทนี้
หอมเฮงแค่ได้ดมไหม
เอาให้ FC ดมเบิ่งเป็นอะไรทุกคน คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเด้อ
มาเบิ่งปลาเนาจ้า
โอ้ย
ปลาเด็ก
พี่น้องเลย
คมคืนเหม็นๆนัวๆ
บังมือบังมือ โอ้ยสุว่ามันเป็นตาหน้ารังเกียจละลูก
ความจริงน้องโดราจำ
ปิ้งปลาแดกกินเดี๋ยวนี้ฮะ
น้องโดราจำบาทเดียวแทบจะกลืนไม่ได้
ด้านนี้สุกแล้วบ่ลูก
บ่ฮู้
โอ้ยลูกกินปลาปลาทุกระบาดนี่
แต่ว่าด้านนี้มันใหม่นะ
เอาพริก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 เอาเข้าไปอีกหน่อยนึง
เอาซะ
บ่ได้แล้วปลาแดกกินกับต้มหน่อไม้พี่น้องโอ้ยเฮ็ดหน้าโอ้ยบ่เป็นตาแซ่บเลยดอก
มันแท้ขนาดเก๊ะปลาที่นี้ยังสลบเลยนะ
เหม็นไปฮอดเมืองไทยเลยพี่น้อง
ตัวมีก็เฮ็ดปลาส้มนั่นแหละแต่ว่าปลามันเน่าแล้วนะมันก็เลยเน่ามันก็เฮ็ดส้มแต่ว่ามันก็บิ
เอาน้อยๆ เอา
เขาน้ำเดียวยามแลง หอยนี่เขาก็ได้แบ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้อันเพิ่นเบิ่งรู้อาหารการกินเฮาในพระเข้าก็ดี
ให้น้องนกแล้ว
เออ ก็ยังให้เพิ่นเบิ่งเด้หอย
ใช่
อันนี้จะเป็นปลาแดก อันนี้ก็แจ่วปลาแดก อันนี้น้ำต้มหมกบวบ
เราก็ได้แบ่งให้น้องนกแล้วเนาะ อึ๊บ ปิ่นเนาะ มันปิ่นยาก ป้าหน่วยนี้ใหญ่ขนาด มีตาปลาร้า
นี่ยันมันตายแล้วมันก็ เนาะโอ้ พี่น้องตัวใหญ่เด้ออ้วนขนาดเลยนี่ มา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  สุดจวด แซ่บ
ตัวใหญ่ขนาด
มากินข้าวมันเหลือเด้อ
มาเริ่มกินข้าวน้องสตาเด้อ
หมูเอิ้นกับเอิ้นนะ หมูเอาละจังว่า
ป้าหน่วยใหญ่ขนาดเลยจ้า
ก็มาป่า
ออกมาบ่เบิดเนาะ
เอา
เอาครับ
กล้องน้ำบ่ค่อยแจ้งปานใด กล้องน้ำแจ้งกว่า
เอาตัวนี้ มา กินกิน
แกงหมักบวบ
เข้าเด้อ เออไปที่ได้จักหน่วย
หน่วยนี่ บ่เป็นจ้า เป็นตวงเลยดมเนาะ
มันตายแม่ว่าเราดีจ้ะ
บอกให้
มันมีตัวตายเจ้ามันเป็นอะไร
คอยบอกให้เจ้าดมเบิ่ง
เอาดมให้ยังเนาะ
เจ้าก็บ่ดม
จับแล้วกินเลย จับตัวนี้ก็เอาไปกินเลย จับตัวนี้นะ จับตัวใดก็กินตัวนั้น
พักเอา
มาจิ้มเขาถึงตัวมินแล้วเขาก็ไปจะจิ้มเนาะ
เหม็นแซ่บพี่น้อง
เป็นเรื่องเป็นลูกปืน
อืม ปลาปลา
มีอะไร นี่จ้ะ
ตัวนึง
โอ้
ไม่อย่างมันคือมีแต่ตัวตาย
มันโดนแล้ว
บ่ได้ถามมึงเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าเก็บมาดมแล้วบอกเอาผัดมาผัดปลาไว้อีก
แม่ล้างต้องมากับพี่เรา ตัวเขาเก็บก็มันสูงมันตายนะ น้องขึ้นทำไม่ไหวปะต้นไว้
ยังไม่ มันโดนแล้วเขาเก็บไปแล้ว
เขาเจ้าเก็บเอาไว้
อันนี้ได้ห้าหกโตนะ
นอนไว้
ไปมือหน้าห้าโต
แซ่บจ้า แกงแห้งแซ่บ
มันมีแต่ตัวซับมันก็ไม่เป็นอะไรจังหวะซับ
เคลียร์เลย ปลาเคลียร์
เอามือ เอาออกก็ได้เด้อ เนี่ย แซ่บ เดี๋ยวเรากินข้าวกันเนาะ โอเคเดี๋ยวน้องโดรากินข้าวก่อนเด้อจ้า การแข่งขันของเราก็จบสิ้นเนาะน้องโดราเป็นผู้ชนะ กินได้ก็หมูจ้า <laughs> เอาไปกินหอยจนเบิดจะตื่นเลย เซฟเนาะหอยหอมเนาะหอมหอม เป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลยอันนี้ค่ะเขียวหอมหอมก็เลยเอิ้นหอยหอมอ่ะ
แมงเมาออก
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโดราหน่อยเด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
กด
แมงไม้เข้าเรือนผมแมงเมา
เฮ็ดอีหยังนี่เหรอ เก็บไปทำไม
ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดมื้ออื่น
ใส่เบ็ด
ไปซิดเบ็ด
แมงเม่าอดว่าตัวใหญ่ตึง
บ่เลยเลยค่ะตัวใหญ่
เออเอาตัวใหญ่เนาะตัวน้อยบ่เอาที่เอาตัวน้อยนี่
บ่เลยเลือกเอาอันนี้ก็ได้
จ้า
เอาไปใส่เบ็ดมือซิดเบ็ดซิดเบ็ดเอาปลาพี่น้อง
รอชมดูนะคะ ตัวใหญ่แล้วมันจะอยู่ตามนี่ ตัวน้อยแล้วมันจะตกนี่ทุกคน
มดตัวใหญ่แล้ว
นี่
นี่แต่ตัวน้อยมาแล้วนี่
เดี๋ยวน้องโดราเก็บแมงเม่าซอยคุณแม่กันเลย
เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่พี่น้อง
เด้อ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 รูปลงเลย
ไปซิดเอาปลามากินลูกเอามันก็ตายเลยลูกบ่ให้มันตายได้
แม่ มันตาย
นั่นแหละจะคอยเก็บเอานี่
ป้าเจ้าเบ็ดใส่มันมันก็ตายคือเก่าละบ่
เออเบ็ดใส่กันยังไงเพื่อมืออื่นมันก็ตวงเลยคำมาตวงแล้วมันเหม็นพี่น้องตวงแล้วแปลว่าเหม็น
มันเหม็น อ่ะ
แล้วมันตวงอ่ะละเบ้อ
เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะ ถ้าติดตามเราส้มเบิ่งมืออื่นเนาะเขาจะไปซีเบ็ดให้เบิ่งเด้อจ้าโอ้นี่หลายขนาดอันนี้แมงเมาขี้หมา
เปรียบเสมือน
ขี้หมา เก็บก็เด้อ
เพลงแมงเมาเงาว่าแม่นบอกเพลงแมลงเมามีนะเพลงแมงเมา
โอ้โหแหละ
มีนะอันคองอันบาวีบอก
แมงเม่า
แม่นบ่ แม่นแหละบาวี
เดห้องเลยเด้จ้ะ
แมงเมา
แมงเมาอย่างวะ
แมงเม่าเล็ก
แมงเมาเล็ก
ไอ้ก้าว่าแมงเมาแลบก็เป็นพี่น้อง มีมันแมงเมาแลบเพราะว่าเวลามันตกลงมามันละสิงายแล้วมันสิปิ้นแลๆๆแล้วสักกาแล้วว่าแมงเมาแลบ
ระวังมันเข้าหูเด้อโอ้มัน
เฮ็ดหยังล่ะ
มันนำเดียวทุกคนอีสาม
น้องโดล่าอิจฉาแมงเมา
มันไต่มันต้องไต่เฮาหรือว่ามีคนนำไปเลยเฮามีแต่แม่เนี่ยแหละนำเข้าไป โอ้ my god
อิจฉาแมงเมา
ไปไหนออกเดทเหรอมันไม่เป็นคู่ไปคู่เลยคู่ไผ่คู่มันเลยทุกคนมันน่าจะหาแบบหาเอ้ยมันหาผู้สาวแล้วมันบินมาหาผู้สาวเขาไปจับมันนี่มันเห็นผู้สาวแล้วมันก็ล่นปีกแล้วมันก็ไปพาเดี๋ยวไป โอ้ยอยู่หูหังมันนี่เนาะเฮาหูหังมันมีปุกเห็ดปวกไหมนั่นแหละเขาจะเอิ้นว่าเห็ดปวกเขาจะมีปวกมันดูนี่ว่า
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ไปซิดเบ็ดบ่เอาตัวน้อย อิจฉาเขาแมงเมาแล้วพี่น้องเอ้ย
จะซอยให้น้อง
โดล่าอิจฉาแมงเมาแล้วตอนนี้
<laughs> อีสาเด้เอาค่อยไปนั่งมาคนปีนขึ้นมาเลยดี เด้แม่นี่ ทั้งน้ำเดียวตลอดเลยบ่มีขาด สมมุติว่าเราเอา หรือว่าคบก้นเดียวค่ะ ก็บ่ได้คบได้ล่ะ
ตามก้นเดียวละเบือดมก้นเดียวไป
จับก้นเนาะว่าซะซะนี่เด้จูงแขนว่าซะซะ
จูงแขนผัวมือ
หาไปเป็นคู่เดียวคักแต่ว่า
จูงแขน
นี่ก็เด้อ
เดียว
ขนาดแมงเมายังบาทเดียวได้นี่ บัดไป
แล้ว นับภาษา
ผู้บ่าวกับผู้สาวก็เดียวมาพี่ปันเห็นแมงเมา
นับภาษาอะไรน้องโดล่าบ่มีอีหยังให้เพิ่นอิจฉา
มานี่เอ้ย
อ้าว มีแต่ตัวใหญ่
นี่เอ้ย อุ้ย
เฮ็ดหยัง เอาเฮ็ดหยังตัวน้อยหะ
เอ้ยเอ้ย
ยิ้มเสือกองเนาะ
ถ่ายคลิปใส่เด็ดบ่
เฮ็ดอันนี้
คลิปเด็ด
เอาลงไปหมูโตนนะโพส
ถ้ามันค่อยเป็นหมูตอนแม่นค่อยเป็นหมูแห้งเนาะ
เอ้ยมือไม่ใช่เบ็ดถ่ายคลิปบ่
ไปซิดไปซิด
ไปจ้า เดี๋ยวเขาจะท่าเบิ่งอื่นกันเลยเด้อ